สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำน้ำพริกกะปินะคะ สูตรนี้ใครตำก็อร่อยค่ะ มาพร้อมกับการทำไข่ทอดชะอมฟูๆหนาๆนุ่มๆ และวิธีการทอดปลาทูให้เนื้อนุ่มไม่แห้งแข็ง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาตำน้ำพริกกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือกะปินะคะ ให้เลือกใช้เป็นกะปิเคยค่ะ เช่นกะปิเคยคลองโคน เพราะว่ารสชาติจะไม่เค็มมาก เวลานำมาตำน้ำพริกจะอร่อยค่ะ ตามมาด้วยพริกขี้หนูสวน ให้เลือกทั้งเขียวและแดงเลยนะคะ ถ้าใช้เขียวอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้น้ำพริกมีสีคล้ำได้นะ กระเทียมไทยค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยจะหอมกว่ากระเทียมจีน มะเขือพวงให้เลือกใช้แบบอ่อนๆ เพราะจะได้ไม่ขมแล้วก็สีจะได้ไม่ดำคล้ำมากค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาวคั้นสด แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ นำกะปิเคยมาห่อใบตองค่ะ เราจะนำไปย่างเพื่อให้กะปิมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ กดให้แบนหน่อยค่ะ เวลานำไปจี่เนี่ยมันจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ แล้วก็ห่อเลย ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง จากนั้นก็นำกะปิมาจี่เลยค่ะ หรือใครจะนำไปย่างไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ย่างให้หอมเลยนะ ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นกะปิเนี่ยหอมฟุ้งแล้วค่ะ ให้สังเกตนะคะ ใบตองเริ่มไหม้แล้วก็กลิ่นกะปิโชยขึ้นมา แบบนี้คือใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ เปิดให้ดูเนื้อกะปิที่เราย่างมานะคะ นี่ ได้แบบนี้คือหอมแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ เรามาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ โดยให้ตำสามตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือกะปิย่าง พริกขี้หนูสวน แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ ห้ามตำพริกเดี่ยวๆเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเหม็นเขียวมากๆเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำไม่พอละเอียดนะคะ ให้ละเอียดประมาณนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับเนียนละเอียดมากนะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง บุบให้พอแตกนะ อืม ประมาณนี้ก็พอ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะก่อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมรสก่อนนะคะ อืม ปรุงในครกจะอร่อยที่สุดนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วเดี๋ยวแม่ซีจะเติมน้ำมะนาวอีกนิด แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ เวลาปรุงน้ำพริกกะปินะคะ ให้ออกสามรสค่ะ เปรี้ยว เค็ม แล้วก็หวานนิดๆค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบรสชาติที่แตกต่างจากแม่ซีเนี่ย ก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ก็น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เตือนนะคะ ต้องชิมก่อนนะ เพราะว่ากะปิแต่ละเจ้าเนี่ย หรือว่าแต่ละบ้านที่มีอยู่ความเค็มไม่เท่ากันค่ะ ฉะนั้นต้องชิมก่อนใส่น้ำปลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนเดี๋ยวแม่ซีจะสรุปไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ น่าทานมาก อืม อร่อยมากค่ะ สำหรับแม่ซีรสชาตินี้โอเคแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกลูกโดดค่ะ หรือว่าพริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำไข่ทอดชะอมกันค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ห้าฟองนะคะ ยอดชะอมค่ะ ให้เด็ดเอาเฉพาะยอดเลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนชาครึ่งก็พอค่ะ แล้วก็ยอดชะอม ตีให้เข้ากันนะคะ นำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนสุกดีค่ะ ปิดฝาด้วยก็ดีค่ะ ความร้อนเนี่ยจะได้ทั่วถึงนะคะ จะทำให้สุกได้ง่ายขึ้นค่ะ
แอบดูด้านล่างได้นะคะว่าสีเนี่ยได้ที่แล้วหรือยัง โอเค กลับด้านกันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ รอจนด้านล่างสุกเหลืองได้ที่ก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทอดปลาทูกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแต่อย่าให้ร้อนจัดค่ะ พอน้ำมันร้อนก็หย่อนปลาทูลงไปทอดได้เลยนะคะ พออีกด้านหนึ่งเหลืองเราก็กลับด้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พออีกด้านหนึ่งเหลืองดีก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หนังกำลังสวยเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดต่างๆ มื้อนี้เจริญอาหารแน่นอนค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แม่ซีการันตีนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ